สักคิ้วโหงวเฮ้งยังไงให้ปังให้ดัง ลูกค้าท่านนี้ค่ะเดินทางมาจากฮังการีเลยนะคะ โจทย์วันนี้ก็คือลูกค้าสักคิ้วมาแล้วค่ะ แต่ว่าไม่สวยค่ะ แล้วก็สองข้างไม่เท่ากันเลยค่ะ รู้สึกว่าอยากทำยังไงก็ได้ให้คิ้วเนี่ยมันโหงวเฮ้งดีให้ปังให้ดังกว่าเดิมค่ะ กลับไปให้งานเงินเนี่ยไหลมาเทมามีคนอุปถัมภ์เยอะๆค่ะ ทรงคิ้ววันนี้อาจารย์ต่ายออกแบบให้เป็นทรงคิ้วที่มีชื่อว่าคิ้วงามค่ะ เป็นทรงคิ้วของผู้หญิงทำงาน แต่ยังคงความอ่อนหวานอ่อนโยนค่ะ เป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งค่ะ แต่จะไม่เหน็ดเหนื่อยเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะตอนนี้จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์มากขึ้นค่ะ เป็นทรงคิ้วที่เหมาะกับหญิงในยุคนี้มากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็ถูกอกถูกใจมากๆเลยสักคิ้วเสร็จแล้วลูกค้าบอกชอบมากๆเลย ดูหน้าเปลี่ยนไปดูหน้าหวานขึ้นเยอะเลย อาจารย์ต่ายก็อวยพรขอให้ลูกค้ากลับไป มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆยิ่งขึ้นไปค่ะ